ฮะไฮทักทายสบายดีทุกคน กลับมาพบกับช่อง Biw Biw Build กันอีกแล้วนะคะ และคลิปนี้ก็ยังอยู่ที่ทริปเชียงใหม่ใช่เมียง ใช่แล้วค่ะ คลิปอันยาวนานเวอร์ เพราะว่ามีทั้งหมด 4 EP นะคะ ใครยังไม่ได้ดู EP ก่อนหน้านี้ ไปดูได้ใน playlist ที่เราสร้างไว้ได้เลยค่ะ และ EP นี้นะคะ จะพาทุกคนไปเที่ยวในตัวเมืองเชียงใหม่ พร้อมกับสัมผัสวัฒนธรรมล้านนาอย่างยี่เป็ง Morning ค่ะทุกคน เช้าอันสดใสเริ่มด้วยอาหารเช้าที่ใต้ถุนบ้านนะคะ อันนี้เรามาตามรีวิวของชาวเน็ต มันจะเป็นยังไง ไปดูกันข้างในเลยค่ะ มาแล้วค่ะ เมนูแรกที่พวกเราสั่งนะคะ จะเป็นโจ๊กหมู หมูเด้ง แล้วก็ใส่ไข่แบบนี้ ชาเย็นชาใจ แล้วก็จะมีนี่ค่ะ ขนมปังปิ้งแบบ หอมกรุ่นนะคะ ยามเช้า แล้วก็ปิดท้ายด้วยไข่กระทะค่ะ ก็คนเยอะมาก แต่รอไม่นานนะคะ อร่อย เต็ม10ไม่หักจ้า ตามมากันนะคะ จากร้านใต้ถุนบ้านนะคะ เราก็เดินเล่นในซอยมาจนถึงเครื่องร้านจำหน่ายเครื่องจักสานอย่าง ย่านที่เรียกว่าช้างม่อย นี่ เราก็มาเจอหมวกใบนี้ถูกใจมาก เพื่อนบอกว่าเหมาะกับเรา <laughs> ก็ใส่ถ่ายรูปไป1แมทนะคะ มาดูกันว่าวันนี้เราจะได้อะไรกลับบ้านไปไหม นี่ค่ะ เพื่อนพีคผู้อวยเพื่อนทุกสิ่งอย่าง และก็ได้รูปมานิดหน่อย น่ารักไหม ก็น่ารักนะ <laughs> ชมตัวเองค่ะ ประมาณนี้ค่ะ เนื่องจากการมาเชียงใหม่ทริปนี้นะคะ เป็นทริปสายมู ก็ถ้าใครติดตามเรามาตั้งแต่ EP ก่อนหน้านี้นะคะ เราก็จะไปวัดทุก EP เลยค่ะ และ EP นี้ก็เช่นเดียวกันนะคะ เพื่อนพีคพาเรามาที่วัดโลกโมลีนะคะ วัดนี้ก็อันนี้อ่านมาจากรีวิวของชาวเน็ตนะคะ เขาเรียกว่าอะไรอะแบบความเชื่ออะไรอย่างเงี้ยเนาะ เรื่องแบบว่าความหลงความรักนะคะ ก็มาไหว้ขอพรกันที่วัดนี้ได้นะคะ ส่วนใครที่มีแฟนแล้วก็ให้รักกันนานๆยิ่งขึ้นไป ส่วนเรากับพิกนั้น ก็เหมือนเดิมค่ะ ขอเรื่องหน้าที่การงานการเงินเหมือนเดิม <laughs> สาธุ ขออำนวยอวยชัยให้กับคนที่ดูคลิปนี้ของเราอยู่มีความสุขความเจริญกันทุกผู้ทุกคนด้วยนะคะ สาธุ และช่วงที่เรามาเชียงใหม่ในคลิปนี้นะคะ เป็นช่วงเทศกาลลอยกระทง หรือว่าเทศกาลยี่เป็งของชาวล้านนานะคะ ที่วัดนี้ก็เลยมีพิธีกรรมการสะเดาะเคราะห์นะคะ ด้านในอุโบสถข้างในเลย เรากับพีคก็เลยได้มีโอกาสที่จะร่วมบุญไปกับทุกท่านในครั้งนี้ด้วยนะคะ สาธุ ไหว้พระเสร็จก็ออกมาเดินเล่นริมบึงกันสักเล็กน้อยนะคะ ก็ค้นพบว่ามีวัดอยู่ริมคูเมืองเชียงใหม่เยอะมากๆเลยค่ะ ถ้าอากาศไม่ร้อนก็เหมาะกับการเดินชมเมืองมากๆนะคะ แต่ตอนนี้พวกเราร้อนมากแล้วก็ยังไม่มีที่พักสำหรับคืนนี้กันเลยนะคะ เดี๋ยวขอตัวไปหาที่พักกันก่อนจ้า จริงๆ แล้วคืนสุดท้ายที่เชียงใหม่พวกเราตั้งใจกันไว้ว่าจะไปพักนอกตัวเชียงใหม่นะคะ ไปนอนบนกระโจมบนดอยอะไรเล็กๆน้อยๆ แต่สุดท้ายเราก็เลือกพักในเมือง เพราะว่าเรามีกิจกรรมที่สำคัญนะคะ เย็นนี้ไว้ยังไงรอติดตามชมนะคะ โหยหาปลาร้าส้มตำกันมากๆเลยค่ะ เราก็เลยแวะร้านนี้ เดี๋ยวแปะชื่อร้านไว้ให้ข้างใต้คลิปนี้นะคะทุกคน และตอนนี้เรากำลังจะไปหากิจกรรมทำกันค่ะ กิจกรรมที่ว่านี้ก็คือเราให้โจทย์เพื่อนว่าอยากไปคาเฟ่ที่มีแบบกิจกรรมมี แบบ กรุบกริบเล็กๆน้อยๆที่คนเชียงใหม่เขาทำกันนะคะ เราก็เลยมาอยู่ที่ร้านนี้ค่ะ ตรงโจทย์ตรงใจมากๆเลยนะคะ มีแบบว่าวาดรูปเพ้นสีอะไรอย่างนี้นะคะ เดี๋ยวตามไปดูบรรยากาศข้างในร้านกันค่ะ แล้วก็ดูนะคะว่าเราจะสำเร็จไหมหรือไม่สำเร็จ <laughs> หมายถึงวาดรูปนะพวกเธอ ช่วงที่เรามาเชียงใหม่นะคะ เป็นช่วงที่ใกล้คริสต์มาสแล้วก็ใกล้วันสิ้นปีทางร้านก็เลยตกแต่งด้วยต้นคริสต์มาสแล้วก็ของขวัญต่างๆ น่ารักมากๆเลยค่ะ สุดท้ายเราก็ไม่ได้วาดรูปนะคะทุกคน เพราะว่ามัวแต่ถ่ายรูปอยู่ ก็ดูสิ มันน่ารัก มันน่าถ่ายทุกรูปเลยเนี่ย มุมนี้ก็น่ารัก ก็ได้รูปไปประมาณ 8,800,000 รูปนะคะ แต่จนถึงทุกวันนี้ยังไม่ได้ลงสักรูปเลยค่ะ เพราะว่ามันเยอะมาก ไม่รู้จะลงรูปไหนดีนะคะ ไว้ตามกันมาค่ะ เดี๋ยวแปะชื่อร้านไว้ให้นะคะ
รีวิว เชียงใหม่ วัย30เป็นไงบ้างคะ
หาที่จอดรถยากมากค่ะ
เหนื่อยไหมคะทริปนี้
ไม่เหนื่อยครับรถติด
อ๋อ วาสนาผู้ใดเนาะ ได้เพื่อนฉันไปขับรถให้เนี่ยเนาะ
มึงอะ
<laughs>
ทาดา แวะมาเล่นกับไอ้เต้า น่ารักไหมคะ ลูกเพื่อนเราเอง ขี้เล่นมากๆเลย ดีใจที่ได้เจอนะคะ และมาเชียงใหม่จะไม่มากินข้าวร้านเพื่อนก็ไม่ได้นะคะ ร้านนี้เลยค่ะ ครัวฉลองนะคะ เป็นร้านอาหารใต้ ร้านอาหารซีฟู้ดแต่อยู่เชียงใหม่ พิกัดอยู่หน้าสนามกอล์ฟลานนานะคะ และสิ่งนี้ที่รอคอยนะคะ ก็คือมาดูไฟงานยี่เป็งที่ อยู่แถวถนนท่าแพนะคะ เรียกถูกไหมอ่ะ ชาวเชียงใหม่ คอมเมนต์กันมาได้นะคะ ก็คือสวยงามมาก นักท่องเที่ยวไทยและเทศเยอะมากค่ะท่านผู้ชม เราก็เลยทำการเนียนเป็นนักท่องเที่ยวท่านหนึ่งนะคะ เดี๋ยวไปดูบรรยากาศข้างในงานกันค่ะ
อ๋อมาตั้งหน้าได้เลยค่ะขยับมาตั้งหน้า
โดยประยุกต์ใช้เทคนิคโบราณ
เฮ้ยคุ้มนะที่กูเดินมาเนี่ยเหนื่อยนะ
ฉลุกระดาษ สานนา สร้างสรรค์
น้องมีนา สวยมากเลย สวยมากลูกสาว สวยมาก สวยค่ะ
ปิดท้ายค่ำคืนนี้กับร้านห้อง <laughs> ทุกคนอาจจะเคยไปร้านเหล้าที่เชียงใหม่มาแล้วหลายร้านนะคะ ไม่ว่าจะเป็นท่าช้างวอร์มอัพ ใช่แล้วค่ะ เราเองก็เหมือนกัน ร้านนี้เรายังไม่เคยมานะคะ ถือได้ว่าเปิดประสบการณ์กับเหล้าเชียงใหม่มากๆเลยค่ะ แสงสว่างทั้งคืนเลยหนู หวังว่าทุกคนจะได้รับความสุขสนุกสนานจากคลิปของบิวนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า อย่าลืมติดตามช่อง Biw Build Built กันไปด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ